ณบ้านหลังหนึ่ง เฮ้ยพวกนายทำอะไรอยู่อ่ะอ๋อพวกเราเหรอกำลังปาร์ตี้กันอยู่นะมิโดรา นั่นเรียกว่าปาร์ตี้เหรอ เอ๊ะแต่ไหนก็ไหนละเราไปหาซินดี้กันเถอะเพราะตอนนี้ซินดี้เรียกเรามาปะปะปะเราไปหาซินดี้กันเถอะโอเคไปไปไปเรียกไปหาซินดี้กันเถอะไป ฉันเรียกทุกคนมาวันนี้ เพราะว่าฉันมีเรื่องดีๆจะมาบอกไงล่ะ เรื่องดีๆอะไรเหรอซินดี้ ได้ข่าวว่าผู้สร้างของเราได้สร้างตัวละครใหม่เฮ้ยตัวละครไอเอ้ยตัวละครใหม่เฮ้ยถูกแล้ว อย่าทำเป็นเล่นนะพวกนายโอเคโอเคเอะแต่อย่าลืมชนะเอ๊ะนั่นใครพูดอ่ะ ฉันเองพวกนาย โอ้ my god นี่มันผู้สร้างของเรานี่ แล้วทำไมร่างอวตารของคุณถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับคุณพ่อ นั่นสิทำไมร่างอวตารของเขาถึงเป็นแบบนี้ดิใช่สิใช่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 ทำไมร่างอวตารถึงเป็นแบบนี้ใช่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  ร่างนี้ฉันออกแบบเองนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเพราะฉันคิดจะใช้ร่างนี้ก่อนโอเค เอาล่ะพบกับตัวละครใหม่ได้แล้วเชิญพบกับตัวละครใหม่ สวัสดีทุกคนไงสวัสดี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  สวัสดีฉันชื่อว่าเน็สฉันคือตัวละครใหม่ที่เปิดตัวสดๆร้อนๆในวันนั้นซึ่งไม่รู้จำไม่ได้แล้วโอเคและนี่คืออารมณ์ต่างๆของฉัน นี่คือฉันเวลาโกรธนี่คือฉันเวลาตอน happy ไม่ก็ อารมณ์ดีจริงๆก็อันเดียวกันแหละ <laughs> โอเคและฉันขอบอกนิสัยของฉันหน่อย นิสัยของฉันคือมีความคล้ายๆกับ deadpool ก็คือได้ถอดแบบมาจาก deadpool นั่นแหละก็คือนิสัยถอดแบบมาจาก deadpool เลยก็คือเขาอยากจะให้ฉันกวนตีนเหมือน deadpool อะ แบบนี้โอเคโอเค เย่เย่เย่ ส่วนฉันไอรี่พวกเธอไม่ต้อง ตกใจหรอกว่าทำไมเสียงของฉันถึงดูกระเทยควายแบบนี้คือพอดีว่า ทางเจ้าของช่องยังไม่มีแบบว่าทางแอดมินยังไม่มีเงินที่จะจ้างผู้หญิงให้มาพากย์เลยต้องใช้เสียงผู้ชายไปก่อนโอเค ฉันนั้นแบบนี้นะฉันก็มีอีกอารมณ์นะแล้วก็เสียงก็แบบว่าไม่ต้องซีเรียสนะทุกคน แต่ฉันซีเรียสตรงที่เสียงของเธอดูกระเทยควายโอ้ยฉันโกรธแล้วนะ วายทำไมมันน่ารักจริงๆนะเนี่ยโว้ยน่ารักน่ารักน่ารักไม่ต้องมาชมฉันเลยนะ เธอน่ะ ตายซะ โอเคขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับไอลี่หน่อยนะไอลี่แม้ว่าเธอจะดูน่ารักแต่เมื่อยามต้องสู้เธอก็โหดไม่เบาและเธอก็สามารถ ย้ายตัวเองย้ายเซิร์ฟตัวเองเข้าไปในอุปกรณ์ต่างๆเช่นมือถือใช่แค่มือถือทั้งแท็บเล็ต แล้วก็คอมพิวเตอร์ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงพัดลม หรือจะเป็นตู้เย็นเธอก็เข้าไปได้หมด และเธอก็สามารถย้ายร่างไปอยู่ในร่างหุ่นตัวใหม่ได้ โดยเธอจะรวมร่างกับหุ่นตัวนั้น โอเคปลาตัวต่อไปโอเคทุกคนผมมีเรื่องหนึ่งจะบอกทุกคนนะครับ ก็คือผมเนี่ยได้สร้างตัวละครใหม่ไว้แล้ว2ตัวแต่สุดท้ายผมก็ได้ตัด2ตัวนั้นออกไป ก็คือเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้มันมีชื่อว่าไมเคิลซึ่งมันมี2ร่างก็คือร่างใส่หน้ากากกับร่างไม่ใส่หน้ากาก และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือร่างตอนไม่ใส่หน้ากาก ผมเองก็ได้โพสต์ประกาศสร้างตัวละครใหม่แล้วครับ แต่สุดท้ายผมก็ได้ตัดสินใจลบ2ตัวนี้ออกไปด้วยเหตุผลที่ว่า ผมเนี่ย คิดว่ามันไม่จำเป็นครับ ผมคิดว่า2ตัวนี้คงไม่จำเป็นแล้วล่ะ โอเค ผมเอาแค่2ตัวนั้นก็พอ โอเค ผมก็ต้องขอโทษทุกคนที่แบบว่าอันนั้นด้วยครับ ที่ว่าผมเปิดตัวละครใหม่แล้ว แล้วก็ ลบโพสต์ไปแล้ว ใช่ ผมลบโพสต์ไปแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมก็ไม่ได้ต้องการ2ตัวนั้นแล้วครับ โอเค อย่างน้อยผมก็ขอแค่2ตัวเดียวก็คือเนสกับไอลี่ก็พอ เพราะ2ตัวนี้ดีที่สุดแล้วครับ และทุกคนก็ไม่ต้องห่วง เพราะตัว2ตัวละคร เพราะ2ตัวละครนั้นผมจะไม่เอาแล้วครับ โอเค ผมจะไม่เอาแล้ว2ตัวละครนั้น ผมเอาแค่เนสกับไอลี่ ส่วนอีก6ตัวละครก็คือเอโต้ ซินดี้ ไคโย มิโดรา แล้วก็รีโม ใครอีกนะ ใครนะอ๋อใช่ แล้วก็แคปโซ แคปโซ ใช่ ผมก็จะเอาพวกเขาเหมือนเดิมครับ ผมไม่ได้ลบพวกเขาไปครับ แต่อีก2ตัวนี้ผมจะลบครับ ส่วนเนสกับไอรี่ก็เป็นตัวละครใหม่อย่างเป็นทางการครับ โอเค ส่วน2ตัวนี้คงจะเป็นตัวละครที่ถูกลืม โอเค น่าสงสารครับ โอเค แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนพี่นะครับ และวันที่1ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้ว แล้วผมอาจจะลงคลิป3คลิปก็ได้ครับ โอเค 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 ใช่ คือการทำคลิปวันนี้ผมทำในวันที่เท่าไหร่นะ ในวันที่ 27 พฤษภาครับ วันที่ 27 พฤษภา ใช่ ผมทำในวันที่ 27 พฤษภา โอเค โอเค ขอบคุณที่สนับสนุนครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ น่าสงสาร 2 ตัวละครนั่นจัง โอเค ไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยทางเจ้าของช่องก็บอกแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ทางเจ้าของช่องเองก็มีบางอย่างอยากจะบอกก็คือ เขาจะให้ฉันกับเนสเป็นลูกรัก ก็คือเขานั้นรักฉันกับเนสมากๆ เพราะว่าก็คือรักกว่า 6 ตัวละครนั่นแหละ แต่ก็ช่างมันเถอะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย